สวัสดีครับทุกท่าน ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Bill Prapat ครับ วันนี้พิเศษครับ พาทุกท่านมาที่ช็อป LV แห่งใหม่นะครับ ที่นี่เรียกว่า LV The Place Bangkok เป็นสถานที่ที่รวบรวมทั้งหมด สี่ อย่างครับ อยู่ที่เดียว นั่นได้แก่คาเฟ่นะครับ ซึ่งถือเป็นคาเฟ่แรกในโลกที่ใช้เลอคาเฟ่หลุยส์วิตตองนะครับ ที่นี่ที่แรกในโลกเลยนะครับ แล้วก็อย่างที่ สอง คือ retail อย่างที่ สาม คือ Exhibition และอย่างที่ สี่ ครับ คือร้านอาหาร ที่นี่เหมือนจะเป็นที่แรกและน่าจะเป็นที่ใหญ่ที่สุดที่รวบรวมทั้งหมดครับในกรุงเทพมหานครนะ ตั้งอยู่ที่เกสรอมรินทร์นะครับ ใครผ่านไปผ่านมาอยากให้มาลองกันดูครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเข้าไปดูกัน หนึ่งในโซนที่น่าสนใจมาก ๆ ที่นี่ก็คือร้านอาหารนะครับ อันนี้คือ Gaggan at Louis Vuitton นะครับ อันนี้เป็นการ collaboration กันนะครับ จริง ๆ ร้านอาหารของ Louis Vuitton มีหลายที่เหมือนกันนะ แต่ว่าสำหรับคาเฟ่มีที่นี่ที่แรกนะครับ Gaggan ที่นี่ก็จะมีตั้งแต่อาหารกลางวัน แล้วก็อาหารเย็นนะครับ สามารถ book ได้นะครับใครอยากจะพาสาวๆมาครับ หรือว่าคนรู้ใจมาลองทานก็มาลองดูได้ครับ Gaggan สำหรับใครที่อยากมาลองนั่งทานที่นี่ครับ มีอาหารกลางวันและอาหารเย็นนะสำหรับ แปด คอร์สครับอาหารกลางวันก็อยู่ที่ สี่พัน บาทนะครับ แล้วก็ สิบเจ็ด คอร์สสำหรับอาหารมื้อเย็นนะครับ เป็นการ collaboration กันนะ เดี๋ยวเดินไปที่โซน retail นะครับ อย่างที่บอกที่นี่มีทั้งหมด สี่ โซน ตอนนี้มีโซนคาเฟ่ที่อยู่ด้านล่างใช่ไหมขึ้นมาชั้นสองครับ ก็จะมีร้านอาหารนะครับ แล้วก็ retail ใครอยากมามาลองดูครับ ได้ข่าวว่าที่นี่เปิดจองเต็มไปถึงพฤษภาแล้วนะ สำหรับโซน retail ครับก็อย่างที่ท่านเห็นนะมีสินค้าพิเศษอยู่ สองถึงสาม ชิ้นครับ มีเสื้อมีรองเท้าพิเศษที่เป็น upcycle ของ Virgil Abloh นะครับที่ออกแบบไว้นะครับ รวมถึงกระเป๋า handbag เล็กๆนะครับมีทั้งหมด ห้า สีนะ ความพิเศษของที่นี่คือ ถ้าเกิดคุณเคยอยากได้สินค้าบางชนิดครับ ที่เคยขายที่หลุยส์วิตตอง แต่อาจจะหาซื้อไม่ทันนะครับ บางชิ้นบางคอลเลกชันอาจจะมาโผล่อยู่ที่นี่นะ ที่นี่ก็รวบรวมสินค้าหลาย ๆ ชิ้นครับที่อาจจะตกคอลเลกชันไปแล้ว มีเหลืออยู่บางชิ้นอะไรเงี้ยครับที่นี่มีเช่นเดียวกันนะครับรวมถึง accessory ต่าง ๆ ที่วางอยู่ตรงนู้นนะ ก็จะมีแบบหนังสือ Leather Goods อันเล็ก ๆ อะไรอยู่แถวนั้นหมดเลยครับ ก็ได้ experience ทั้งหมดของที่นี่นะอย่างที่เขาบอกไปครับ ก็คือเป็น lifestyle and culture นะ ก็คือลงลึกถึงวัฒนธรรมของคนในพื้นที่แหละ เพราะฉะนั้นมันเลยมีคาเฟ่มันเลยมีร้านอาหาร และแน่นอน retail ก็จะมีความผสมผสานความเป็นไทยเข้ามาอยู่นิดหน่อยครับพี่น้องพลอย
สวัสดีค่ะ
ไอ้ปราสาทข้างหลังนี้คือยังไงครับ มาเล่ามาหน่อย
เขาบอกว่าเป็นการเดินทางจากฝรั่งเศสสู่บางกอกด้วยบอลลูน
ของน้องวิเวียน
ของน้องวิเวียน
คุณมีน้องวิเวียนยัง
ยังไม่มี เพราะว่าเขามีที่นี่ที่แรก เปิดขายวันนี้วันแรก
โอเค อย่างที่บอกไปมีทั้งหมด สี่ โซน โซนนี้คือโซน Exhibition นะครับ ก็เป็น Louis Vuitton Visionary Journey นะครับ ใครอยากมา Exhibition ฟรีนะครับ แต่ว่าต้องลงทะเบียนก่อนนะ เดี๋ยว enjoy เข้าไปกันด้วยกันไป สุดพิเศษครับกับกระเป๋า trunk ทั้งหมด เก้าสิบหก ใบ นี่น่าจะเป็นครั้งแรก ๆ เลยนะครับของ LV ที่เอา trunk มาพูดถึงการเดินทางของ LV นะครับ รอบนี้มามาดู exhibition เพราะฉะนั้นมันจะมีกระเป๋าบางใบที่น่าสนใจเดี๋ยวให้ทางที่นี่เป็นคนแนะนำแล้วกัน
ครับ ได้ครับ ก็เริ่มต้นที่อ่าชิ้นนี้ก่อนเลยนะครับ ชิ้นนี้จะเป็นใน trunk ที่ชื่อว่ากูเคเย่นะครับ Grey Trianon ก็คือเป็น trunk ที่เป็นมีความสำคัญมาก เพราะว่าเป็นอ่าแสดงถึงอ่านวัตกรรมของคุณหลุยส์วิตตองที่เปลี่ยนรูปแบบจาก trunk ที่เป็นทรงโดมอะครับเป็น flat top trunk ที่ทำให้สามารถวาง
ครับ
stack ได้ แล้วก็มีการใช้วัสดุที่เป็นอ่าวัสดุที่เป็น canvas ทำให้มีน้ำหนักที่เบาลง แล้วก็สามารถที่จะช่วยป้องกันน้ำด้วยในระดับหนึ่งครับ
อ๋อ คุณหลุยส์วิตตองเกิดขึ้นมาจากการที่ผลิตกระเป๋าเดินทางเป็นหลัก
ใช่ครับ
อ่า
เริ่มต้นจาก trunk แต่ว่าอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญคือคุณหลุยส์วิตตองเป็น packer เป็น personal packer ก็คือเป็นคนที่จัดของในกระเป๋าใส่ใน trunk อีกทีหนึ่ง
มีอีกใบหนึ่งที่พี่อยากจะแนะนำปะ
ได้ครับก็เป็นก็จะเป็นในส่วนของชิ้นนี้นะครับที่เป็น
ครับ
ในส่วนของ bed trunk ซึ่งเป็น trunk ที่จะสังเกตลักษณะได้เลยว่ามีการสามารถที่จะใส่เตียงนอนเข้าไปไว้ข้างในได้
อ๋อ
นะครับแล้วก็ในส่วนของข้างหน้าครับจะเป็นการใช้วัสดุที่เป็น zinc หรือว่าสังกะสีนะครับเพราะว่าก็คือเป็นการแสดงถึง
กันน้ำหน่อยด้วย
ใช่แล้วก็รวมถึงสามารถที่จะกันแมลงได้ด้วยเผื่อ้ใช่เผื่อให้นักสำรวจอ่าเวลามีนักสำรวจเขามาขอเป็น
โอ
personalized trunk เนี้ยครับก็สามารถที่จะใช้เพื่อกันแมลงได้ด้วย สังเกตได้จากรูปข้างบนครับคือเป็นต้องประกอบ
อ๋อ
ใช่แต่ว่าพอประกอบแล้วรูปเต็มก็จะเป็นแบบนี้ แต่ว่าในส่วนของ trunk ข้างในก็จะเป็นมีการพับแล้วก็เป็น foldable อะครับสามารถที่จะพับข้างในแล้วก็เก็บใน trunk
เจ๋งมากครับ
ครับ
ขอบพระคุณมากๆเลยครับ
ได้ครับ
ที่นี่ก็จะมี trunk หลากหลายรูปแบบนะครับ มีตั้งแต่แบบที่เก็บรองเท้าอยู่ตรงนี้นะสำหรับสาวๆนะครับ ชั้นบนตรงนี้เป็นที่เก็บหมวกนะครับ ถ้าเลยไปอีกหน่อยก็จะเป็น trunk เก็บหนังสือ และรวมถึงแบบ trunk ที่เอาไว้ใส่พวกเอ่อ accessory เล็กๆน้อยๆนะครับ เออมันน่าสนใจดีนะเนี่ยดูดิ trunk ที่เอาไว้เก็บหนังสือเห็นปะใครมาที่นี่ก็อยากให้มองดูข้างบนนะครับ ข้างบนมันเหมือนเป็น historical บางอย่างของที่นี่นะครับ อันนี้น่ารักจริง อันนี้น่ารัก Exhibition ห้องต่อมาครับตะกี้เป็น Origin
ใช่ครับ ห้องนี้ห้องนี้จะเรียกว่า
อันนี้
Iconic Bag Room
Iconic
อ่า
ซึ่งจะมี ห้า รุ่นที่เป็นรุ่น iconic ของ Maison Louis Vuitton ครับ
ไม่ควรพลาดไปไหน
จริงๆแล้วห้า
นะครับ
Iconic เนี่ยเราถูกคัดสรรมาแล้วว่าเป็น ห้า รุ่นที่ต้องมีหรือว่า must have แล้วก็จะเป็น iconic ที่เอามา reinterpret ในหลาย ๆ collection เดี๋ยวขออนุญาตเป็นใบนี้เลยแล้วค่ะใบนี้จะเป็น Alma Brason นะคะของคุณ Pharrell Williams ใช่ค่ะ
Pharrell Williams ครับ
เป็น Artistic Director คนล่าสุดของ Louis Vuitton ด้วย
ใช่
นะคะ ตัวนี้ collection ล่าสุดเลยตัว Spring Summer สองพันยี่สิบสี่ จริง ๆ แล้วอ่ะมันมีมาตั้งแต่ เอามา reinterpret ตั้งแต่
อืมใช่หนึ่งเก้าเก้าสองใช่
หนึ่งเก้าเก้าสอง ใช่ค่ะเพราะ
ครับ
ครับผม
ฉะนั้นนี่ในแต่ละรุ่นถามว่าพลาดอันไหนไม่ได้เนี่ย ก็ต้องแบบขึ้น
ก็ทุกใบแหละ
ใช่ใช่ชุกใบตอนนี้จะเป็นคอลเลกชันล่าสุดจะเป็นรุ่น
ใช่ใช่ค่ะเขาถูกคัดสรร
Speedy พี ไนน์ หรือว่า Speedy Pont Neuf เพราะว่าปีที่แล้วประมาณวันที่ ยี่สิบ มิถุนาสองพันยี่สิบสาม ครับ ก็จัด Runway Fashion Show ขึ้นเป็นคอลเลกชันแรกของคุณ Pharrell Williams นะครับ ที่สะพาน Pont Neuf ก็เลยได้ชื่อรุ่นว่าเป็น Speedy พี ไนน์ หรือ Pont Neuf จากตอนแรกปกติที่เราเคยเห็นจะเป็น Canvas ตอนนี้คุณ Pharrell ก็ได้นำมาตีความเป็นเป็น leather ใช้หนังมากยิ่งขึ้น
ใบเหลืองนี่เขาถือด้วย
ใช่ครับ จริงๆ เนี่ยเป็น men's collection แต่ว่าจะมีความ dandy สไตล์ของคุณ
ใช่
Pharrell Williams มากยิ่งขึ้นครับ
สามารถใช้ในยูนิเซ็กได้ใช่ ด้านในสุดนะคะสีเทาจะเป็นตัว soft trunk
อ๋อแบบเป็น soft trunk ครับใช่
ตัวนี้จะสะท้อนพวกของคล้ายๆกับตัว trunk รุ่นแรกนะคะ ที่เราทำออกมาขายใน Maison เรา แต่ว่าเราย่อขนาดให้เป็นเล็กลง งานตัวนี้ค่ะจะเป็นขึ้นรูปด้วยพัสดุรีไซเคิล
จะมีเกรดที่เป็น LV แต่ว่าเป็นแบบที่เป็นเหมือนสัญลักษณ์เป็นเป็นสัญลักษณ์เป็นลูกลูกศร
สัญลักษณ์หัวลูกศรใช่ค่ะ ตัวนี้จะเนื้อต่างจากตัวอื่น ถ้าเห็น trunk เนี่ยจะเป็นลักษณะเหมือนขึ้นกรอบรูปที่มันค่อนข้างจะมีเนื้อแข็ง แต่ตัวนี้จะต่างเป็น soft trunk
ใช่ตอนนี้จะเป็น soft ใช่
อ่า
ใช่ค่ะ งานของ
คุณเวอร์ Virgil Abloh ครับใช่
งานของ Virgil Abloh ใช่ค่ะ
อ๋อคือ Creative Director คนที่แล้ว
ใช่ครับ
ใช่
อืมอืม
ผมใช่
ค่ะก็จะเปลี่ยนผ่านกันไป
แต่มันในเรื่องของ sustainability
ซึ่งมันเหมือนกับ sneaker ด้านบนที่เป็น
นี่ก็เป็นไฮไลท์
upcycling
ใช่ครับเหมือนกันใช่
อ่า
คอนเซ็ปต์
ขอบคุณมาก ๆ เลยครับ
ยินดีครับผม
ห้องนี้ก็จะเป็นห้อง collaboration นะครับ จากห้องแรกที่เป็น Origin มาสู่ห้อง Iconic นะครับ แล้วก็มาสู่ห้อง collaboration นะครับ ก็จะมีกระเป๋าหลากหลายตัวให้คุณได้ดูกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบ Louis Vuitton กับ Human Made หรือแม้แต่ Supreme นะครับ มีที่นี่หมดเลย มาดูกันได้ฟรีครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Exhibition นะ ห้องสุดท้ายจะเป็นเหมือน inspire มาจาก Night Market นะครับ ก็มีหลากหลายห้องมากให้มาลองดูกันนะครับ แน่นอนว่าน่าจะเป็นพื้นที่ที่คุณน่าจะพาสาวๆ มาเที่ยวเล่นได้นะ ด้านหน้าเป็นคาเฟ่ด้านในเป็น Exhibition ผมว่าชั้นล่างเนี่ยเป็นชั้นที่แบบเป็น culture และ lifestyle สุดๆเลยครับ นอกเหนือจากนั้นเดี๋ยวพาไปดูด้านหน้านะ ด้านหน้ามี facade ที่เท่มากๆไป ตามกันไปดูกัน ด้านหน้าครับก็จะมี facade อันใหญ่นะ อันนี้เป็นเพชรอันใหญ่โตมากนะครับ ซึ่งเรียกว่ากินพื้นที่แบบ สาม ชั้นเลยนะว่าไป ใหญ่สุดๆ อันนี้คือ diamond นะครับ เป็น monogram ของหลุยส์วิตตองอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ได้สถาปนิกชาวไทยเป็นผู้มาออกแบบเพิ่มเติมนะครับ ได้inspiration มาจากพานพุ่มนะครับ ซึ่งมีการปักนะเรารู้สึกว่าเหมือนปักดอกรักลงไปแล้วปูดออกมานะครับ ก็จะกลายเป็น ทรี ดี Dimension นะครับ ตอนกลางคืนก็ได้มีไฟด้วยครับ ถ้าเกิดใครมาตอนกลางคืนมาถ่ายรูปเล่นได้นะ หน้า LV The Place Bangkok ครับ วันนี้แค่นี้ก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีฮะอ๋อลืมบอกไปว่าทุกโซนเปิด Public แล้วนะครับ ตั้งแต่วันนี้หรือวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ ใครอยากแวะมาก็มาได้เลยครับ Exhibition ดีมาก ๆ ผมว่าเขาตั้งใจจัดมาก ๆ โดยเฉพาะโซนที่เป็นกระเป๋า collaboration นะครับ อยากให้มาลองดูกัน ตั้งแต่ทางเข้าแล้วผมว่าเท่ตั้งแต่มี trunk ที่เรียงออกมากลายเป็นอุโมงค์นะครับ เป็น tunnel บอกเล่าเรื่องราวของ journey แรก ๆ ของหลุยส์วิตตองนะครับ ตั้งแต่แบบการเป็นกระเป๋าเดินทางนะ คุณจะได้ซึมซับประวัติศาสตร์ของหลุยส์วิตตองอย่างแบบง่าย ๆ เลย จัดมาให้ดูที่นี่แล้วก็มาดูกันครับ